เหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นครับผม ไม่ว่าจะเป็นแอร์บ้าน หรือแอร์เคลื่อนที่นะครับ นี่นะ ให้เรา มันจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงเนี้ย แงะมันขึ้นมาสองฝั่งปุ๊บ แล้วเราก็ยกขึ้นมา แล้วเราก็จะเจอกับฝุ่นที่เป็นแบบนี้ ดูดิ ไม่กี่เดือนเองนะเนี่ย เราก็ทำการถอดอันนี้ออกไป ถอดออกไป เนี่ย ฝุ่นลืมเลย เห็นปะข้างในใสกิ๊กเลย แบบนี้แอร์จะไม่ค่อยเย็น ลมจะไม่ค่อยแรง แล้วก็จะกินไฟ แล้วก็ อ่า แอร์ไม่เย็น ลมไม่แรงกินไฟ ทำให้อากาศไม่ค่อยดี แล้วก็กินไฟสุดๆแหละ แค่แกะอันนี้ออกมาแล้วก็ไปฉีดน้ำล้างออกแค่นั้นนะครับ หรือล้างกับโฟมก็ได้นะ พอดีเลยมีโฟม เนี่ยดึงอันนี้ออกไป เนี่ยคอยเย็นก็จะสะอาดมากเลย หกเดือนนะ ล้างครั้งหนึ่ง ล้างแบบล้างใหญ่เลยนะครับ แต่มีโฟมด้วยล้างโฟมดีกว่า ล้างแอร์มาแล้วครับ อันนี้คือเป็นโฟมเอาไว้ล้างแอร์นะฮะ ดูฝุ่นดิ ลืมเลย อันนี้ก็มี นี่แหละทำให้แอร์ไม่เย็นนะ ลมออกเบากินไฟ ฉีดน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ตามด้วยโฟมเนี่ย คือขีดได้ปะ มันต้องปลดล็อกก่อนใช่ไหม โอ้ย ขยับขยับ โอ้โฟมไม่ออก ล้างน้ำก่อนดีกว่า ค่อยมาฉีดโฟม ฆ่าเชื้อนิดนึง ดูตะไคร่น้ำที่มันออกไป บึ้มเลย ดูตรงเป็นสายเลย ขออนุญาตครับผม เนี่ยล้างออกไปมันจะออกไม่หมดใช่ปะครับ ต้องใช้โฟมตาม แบบนี้มันก็จะคราบดำๆมาที่มันไม่ออก เขย่าเขย่าเขย่า ฉีดไปโลด ขวดละหกสิบบาทเอง ไม่แพง อ่ะโอ้โห ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีปล่อยมันกัดก่อนนะครับ ค่อยมาขัดออกหรือมาล้างออกประมาณนี้ รู้หรือไม่ทำไมต้องใช้โฟมขีดช่วย เห็นปะ อันนี้คือคราบดำๆที่ออกมาจากโฟมด้วยนะครับ มันฝังลึกมากไม่ได้ใช้นานอ่ะ บางครั้งก็ออกบางครั้งก็ไม่ออกกันเนี่ย แต่เห็นปะ ดูดิ เป็นคราบดำๆหลุดออกมาจากโฟมหมดเลย คือมันไม่ได้ใช้นานมากเลยนะเนี่ย ผมมาเช่าห้องอยู่นะ เขา เอ่อ ไม่ค่อยได้ล้างประมาณนี้ครับ เพิ่งจะได้มาล้าง เดี๋ยวทำการขัดขัดให้โฟมให้ฝุ่นมันออกแล้วก็ตากให้แห้งไปประกอบเข้าแค่นั้นครับ จบเลย ดูดิครับ โฟมอันนี้ใช้ได้อยู่ เผื่อใครอยากได้อยู่ในตะกร้านะฮะ กลิ่นหอมดี ขอขัดก่อนแล้วกันครับผม อันนี้คือสภาพหลังจากที่เราใช้น้ำยาขัดแล้วก็ล้างออกนะครับ คือถามว่ามันออกหรือเปล่าออกอยู่นะ แต่เราต้องใช้แปรงช่วยขัดนิดนึงนะฮะผม ใส่กิ๊กขึ้นมาทันทีเลย น้ำยาก็จะเป็นตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่โดนแปรงขัดอะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยหลุด เดี๋ยวต้องฉีดน้ำเข้าใหม่เนี่ย แค่เอามือถูเฉยๆมันก็หลุดออกไปแล้วเนี่ย แต่ต้องฉีดน้ำแรงๆเข้าไปนิดนึง แต่ว่าไอ้คราบดำๆที่มันฝังลึกจากตะแกรงใช่ป่ะ หลุดออกหมดเลยครับผม เผื่อใครอยากได้อยู่ในตะกร้าครับผม ใช้ดีอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแอร์บ้านอย่างเงี้ยก็ขีดเข้าไปในช่องฝั่งนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องล้างออกดีๆนะ ถอดปลั๊กไฟสับคัตเอาต์ก่อนนะครับ เผื่อใครอยากไปล้างจุดนั้นนะ แต่ว่าล้างจุดเนี้ยก็ช่วยให้ประหยัดค่าไฟขึ้นแล้วแอร์ก็เย็นขึ้นแน่นอนครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในตะกร้าแหละไปหาได้เลย วันนี้ก็มาอีกหนึ่งบ้านนะครับ แต่ผมพามาดูแอร์บ้านป้าผมนะครับ เพิ่งจะล้างไปยังประมาณสักเดือนนิดๆนะ อันนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้ว ดูนะ ว่ามีฝุ่นหรือยัง งัดขึ้นไป เห็นเห็นฝุ่นกันไหมครับ เอ่อ อาจจะมองไม่เห็นกันใช่ไหม เนี่ย คือประมาณเดือนนิดๆนะครับ เพิ่งจะล้างแอร์ไปเองนะ ฝุ่นเต็มแล้ว ก็แนะนำว่าให้แกะออกมาล้างทุกเดือนนะไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้ประหยัดค่าไฟแอร์จะเย็นขึ้น อ่า แล้วก็ลมจะออกมาแรงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ หรือถ้าเกิดใครอยากล้างใหญ่ หาผ้ามาคลุมข้างล่าง แล้วก็เอาโฟมขีดเข้าไป แล้วก็เอาป๊อกกี้ขีดน้ำขีดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยได้นะ ฝุ่นข้างในก็จะออกเชื้อโรคอะไรพวกนี้ก็จะไปกับฝุ่นไปกับน้ำที่โฟมที่เราล้างไปนะ เผื่อใครอยากได้โฟมโฟมอยู่ในตะกร้านะครับผม แต่ผมจัดการให้นะครับ ก็ถอดอันนี้ออกมาได้เลย แล้วผมขอถอดออกไปล้างก่อนนะครับผม อันนี้ก็ล้างโฟมล้างน้ำเปล่าประมาณนี้นะครับ จัดการได้เลย อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่าลมมันจะออกมาแรงนะ ฝุ่นเยอะๆแบบนี้ให้เราถอดกรองออกมาแล้วเปิดแอร์แบบนี้ ลองเปิดแอร์ดูนะครับ คือระหว่างเอาเนี้ยไปใส่กับถอดออกมา ที่เราเปิดแอร์อยู่ลมคือต่างกันมากนะ ลมจะออกมาแรงมากนะ แต่กี้ผมเปิดแอร์อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ดึงอันนี้ออกมา ผลปรากฏว่าลมออกมาแรงกว่าเดิมครับผม แล้วก็เย็นขึ้นกว่าเดิม ขนเริ่มลุกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขนลุกขนพองหมดแล้ว คือมันหนาวมาก คือมันลมแรงเย็นนะครับ ลมแบบนี้จะช่วยประหยัดค่าไฟนะ ลองไปทำตามกันดูครับ ดูฝุ่น อ่า ลืมกันเลยฝุ่น ฝุ่นเยอะมาก โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ผมแกะออกไปล้างก่อนนะ คือผมไม่ได้ล้างข้างในตรงนู้นนะ อ่า จุดข้างในผมไม่ได้ล้าง ผมแค่เอาแผงอันนี้ไปล้างเฉย ถ้าเกิดของใครไม่ล้างนะครับ บางครั้งน้ำแข็งขึ้นด้วยนะ อาจจะทำให้แอร์เรามันไม่เย็น มันอาจจะพังได้นะครับ แนะนำว่าให้ล้างดูแล้วกัน โอเคครับ ประมาณนี้แหละ